สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผม วุฒิกรสถานธรรมองอาจนะครับทางช่องหรือว่าเพจ ครูสมาธิศิษย์หลวงพ่อวิริยังในช่วงเช้าหลังจากที่ได้ สวดมนต์ ทำวัดเช้ากับทางวัดเทพเจติยาจารย์ คณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ นำโดยท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมนะครับหรือท่านพระมหาสุพล ขันติพโล ซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนั่นเอง ทุกๆเช้านะครับท่านก็จะพา สาธุชนเนี่ยนะครับญาติโยมมาสวดมนต์ ผมเองก็ได้ร่วมสวดมนต์มาด้วยตั้งแต่วันเริ่มนะครับ สำหรับการสวดมนต์101 วัน เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชาคุณแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม แล้วก็จากที่ฟังท่าน ครูบาโกศินทร์ได้กล่าวนำนะครับ การสวดมนต์นี้ก็เริ่มจากที่สวดเพียงไม่กี่คนนะฮะไม่ถึง10 คน แล้วก็เจอปัญหาอุปสรรค อินเทอร์เน็ตขาดบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งทุกวันนี้ยอดล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับ เฉพาะตอนเช้านะครับ 2,800 กว่าท่าน กลางคืนนี่ เป็นเกือบ 5,000 คน แล้วก็คิดว่ากิจกรรมนี้เนี่ย คือการสวดมนต์จะขยายตัวออกไปเรื่อยๆ นะฮะ เพราะว่า ทำให้ ญาติโยมนะครับได้มีโอกาสได้เข้าวัดโดยที่ไม่ต้องไปวัด คือสวดอยู่ที่บ้านก็เสมือนหนึ่งอยู่ในที่วัดด้วย โดยเฉพาะผู้ที่สวดมนต์ไปพร้อมกับทางวัดโดยอาศัยแอปพลิเคชัน Zoom Meeting นะครับ คือเหมือนอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ว่าท่านที่ใช้ Facebook นะครับคือดูจาก Facebook หรือว่าดูจาก YouTube เนี่ยจะเหมือนกับว่า อยู่คนละที่นะฮะอยู่คนละที่แต่ถ้าเข้าไปที่ Zoom จะเหมือนอยู่ที่เดียวกันนะฮะ วันนี้ก็จะคุยเรื่องสวดมนต์กับวัดเทพเจติยาจารย์เชียงใหม่ เดินจงกรมสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิฟังธรรม กับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมนะครับ ท่านที่ฟังอยู่วันนี้ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนขึ้นไหมครับส่งข่าวมาหน่อยนะครับ ผมวุฒิกรสถานธรรมองอาจก็จะ พูดคุยกันทางช่องนี้นะครับคือช่อง ครูสมาธิศิษย์หลวงพ่อวิริยังนะครับ ครูสมาธิศิษย์หลวงพ่อวิริยัง การสวดมนต์เนี่ย ถ้าเรารู้ความหมายด้วยนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมาก ไม่อย่างนั้นเราก็จะสวดไปเฉยๆ แต่ถึงจะสวดไปเฉยๆนะครับ อย่างที่ไม่รู้ความหมาย แต่มีความชื่นชอบนะฮะ ในคัมภีร์ก็กล่าวไว้ว่า ค้างคาวนะครับ มันได้ยินเสียงพระสวดมนต์ แล้วก็เกาะกันอยู่บนถ้ำ ตกลงไปตาย ก็ยังไปเกิดเป็นเทวดาได้ นะ อันนี้ว่ากันว่านะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแท้แต่ แต่เวลาที่เราฟังเสียงสวดมนต์เนี่ยนะฮะ มันจะมีเหมือนกับมี มนต์สะกดให้เราต้องนิ่งแล้วอยากฟัง มันมีความพิเศษอยู่ในนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้ความหมายด้วยนะครับ รู้ความหมายด้วย ก็ยิ่ง พิเศษเข้าไปใหญ่ ตั้งแต่เริ่มสวดนะโมอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นไป ซึ่งคณะสงฆ์นำโดยท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมเนี่ย ท่านพาสวดมนต์แล้วก็แปลด้วยนะฮะ ดังนั้นเราก็ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก่อนจะสวดมนต์นั้นเนี่ย นะฮะ ประมาณสักตีห้า ท่านก็เปิดเทศธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรให้เราฟังก่อน นะฮะ ในระหว่างที่ฟังนั้นอาจจะเดินจงกรมไปด้วยก็ได้นะครับ จนกระทั่ง ประมาณสักตีห้าสี่สิบห้าราวนี้นะครับ ท่านก็จะเข้ามาทักทาย แล้วก็จะเริ่ม ทำวัดเช้ากันนะครับ ต่อด้วยการนั่งสมาธิ แล้วก็ต่อด้วย ธรรมปฏิสันถาน เป็นอย่างนี้ทุกเช้านะครับ ช่วงเย็นก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ทีนี้ถ้าหากว่า เราได้สวดมนต์เนี่ยนะครับ เราได้สวดมนต์ มันอะไรดีขึ้น เหมือนอย่างที่ท่าน เจ้าคุณอาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ผมก็ขอนำมาฉายซ้ำอีกทีหนึ่ง คือปกติวันวันหนึ่งเนี่ย เราเสพแต่ข่าว ข่าวที่มันเป็น เชิงลบทั้งนั้นนะครับ ข่าวดีๆเขาไม่เอามาออกหรอก เพราะว่าคนไม่ชอบฟัง ข่าวโควิดนี่ก็ ฟังแล้วก็ทุกข์อยู่แล้วนะครับ ข่าวอย่างอื่นอีกอย่างเช่น ข่าวคนฆ่ากัน ข่าวคนข่มขืนกัน ข่าวคน อะไรอะ คอร์รัปชันกันบ้างอะไรกันบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนชม พอชมแล้วเป็นยังไงครับ ดูไปแล้วก็บ่นไปดูไปแล้วก็บ่นไป มันไม่มีความสุขนะฮะ แล้วก็รับข่าวแบบนี้เข้าไปทุกวันทุกวัน เรียกว่าเก็บขยะเข้าไปสู่จิตใจ นะเข้าเกิดอะไรขึ้นครับ ใจมันก็เศร้าหมองนะฮะ พอใจเศร้าหมองเนี่ย มันก็แสดงออกทางสีหน้า นอกจากจะแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็ยัง แสดงออกทางวาจา นะฮะมันเซ็งไงมันกลุ้มมันก็ออกทางวาจา พูดจาไม่เพราะบ้าง จากนั้นก็ออกทางการกระทำ คนก็จะระบายกันไปต่างๆนานา เห็นคนอื่นด่ากันได้ก็ด่ากันไปด่ากันมา <laughs> แล้วก็หาความสุขกันไม่ได้ทีนี้ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเผื่อว่าเรามาสวดมนต์นะครับถ้าเผื่อว่าเรามาสวดมนต์เนี่ย ก็จะทำให้ เรารับสิ่งดีๆเข้าไปในจิตใจของเรา นะครับ เมื่อเรารับสิ่งดีๆเข้าไปในจิตใจของเราทุกวันทุกวันเช้าก็รับเย็นก็รับเย็นก็รับเช้าก็รับ สวดมนต์นะฮะ แล้วแถมยังไปนั่งสมาธิอีก นั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเนี่ยก็เป็นการกรองอารมณ์ที่มันหมักหมมอยู่ในจิตใจของเราจากการที่เราทำงานมาทั้งวันเนี่ยนะ มันก็ทำให้ใจเนี่ยมีความ สว่างสะอาดสงบขึ้น นะ แล้วก็มีพลังขึ้น คิดอะไรก็ออกนะครับ คนที่มีความกลัดกลุ้มมีความฟุ้งซ่าน อันเนี้ยมันเกิดจากอารมณ์ที่เข้าไปหมักหมมอยู่ในใจ แล้วไม่ได้ระบายออกนะฮะ พอไม่ได้ระบายออกเนี่ยมันก็ ยังไงอ่ะ ก็เกิดความเซ็งขึ้นมา ทำอะไรก็ผิดพลาดไป ดังนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อว่าได้ทำในส่วนนี้นะครับ มันก็จะทำให้ พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ เป็นคนที่มีความสุข แม้จะมีสถานการณ์ที่มันมีความทุกข์อยู่นะครับ ที่จริงทุกคนก็ได้รับความทุกข์อยู่แล้ว แต่ว่าคนที่กรองอารมณ์ได้เนี่ย จะรับสภาวะได้มากกว่า คนอื่นเขานะครับ ดังนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านจึงให้พวกเรามาสนใจในการทำสมาธิ นะฮะ สนใจในการทำสมาธิหลวงพ่อนี้ท่านจะไม่ค่อยได้พูดเรื่องทานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะ ถ้าหากว่าคนเราได้มาทำสมาธิแล้วเนี่ยนะครับเมื่อจิตมันเกิดความสว่างสะอาดสงบขึ้นมา จะคิดถึงความจำเป็นของการให้ทานเองนะเป็นไปโดยธรรมชาติ ผมสังเกตเห็นว่า ในสมัยที่ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังยังดำรงธาตุขันธ์อยู่เนี่ยนะครับ เวลาที่ท่านจะทำ กิจการอะไรขึ้นมากิจกรรมอะไรขึ้นมาหรือก่อสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นปรากฏการณ์พิเศษ คนเนี่ยแย่งไปทำบุญ นะฮะจะเป็นเจ้าภาพมันจะเอานู่นเอานี่บ้าง ทั้งที่ ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆนะครับแต่แป๊บเดียวเท่านั้นเองหมด เป็นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อส่วนใหญ่เนี่ยเขามาทำสมาธิ นะฮะแล้วพอมาทำสมาธิมันเคลียร์สมองเคลียร์จิตใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้สะอาดได้ ก็เห็นความจำเป็นในสิ่งที่หลวงพ่อจะทำนะไม่ว่าจะเป็นการ สร้างศาสนสถานสร้างอะไรต่างๆนานาซึ่งบางคนเนี่ย เห็นว่าเป็นเรื่องยากแต่หลวงพ่อทำง่ายหมดนะครับ อย่างเช่นพระมหาเจดีย์ของวัดธรรมมงคลก็สูงที่สุดในประเทศท่านก็สร้างเสร็จ หรือพระหยกหนักและก็ใหญ่ที่สุดในโลกท่านก็สร้างเสร็จ ที่ยากไปกว่านั้นก็คือการสร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพ สอนสมาธิให้กับผู้คนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสอนสมาธิให้กับคนได้เป็นจำนวนแสนเป็นจำนวนหลายหลายแสน แล้วก็ เพิ่มขึ้นโดยลำดับ นะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ไปสู่ส่วนต่างๆอันนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าหลวงพ่อท่านนำพาพวกเราทำสมาธินั่นเอง แล้วก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ช่วยกันเป็นสะพานบุญต่อกันมา ทางฝ่ายพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับก็นำโดยท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม ทางฝ่ายฆราวาสญาติโยมก็มีมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็มีศิษย์ครูสมาธิช่วยกันคนละไม้คนละมือ จึงเกิดเป็นสาขาขึ้นทั่วประเทศนะครับ เกือบ300สาขา รวมไปถึงต่างประเทศด้วย นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่แคนาดา ที่อเมริกาขยายไปสู่ประเทศออสเตรเลีย และเท่าที่ผมทราบในขณะนี้นะครับในต่างประเทศก็มีการตื่นตัวเรื่องของการทำสมาธิเป็นอย่างยิ่ง นะฮะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นสาขาของพระอาจารย์หลวงพ่อ กำลังจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เหมือนอย่างในเมืองไทยเนี่ยยกตัวอย่างเมืองไทยนิดนึงนะครับ ปัจจุบันนี้พวกเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นยุคของโควิดระบาดระลอกที่4เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันตรายที่จะไปสอนกันในที่แห่งเดียวกัน คือไปสอนในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จึงเกิดมีการสอนออนไลน์ขึ้นนะฮะ ตอนนี้กำลังจะเปิดออนไลน์ขึ้นมาใหม่ เป็นการสอนออนไลน์เขาเรียกว่า ให้กับ นักเรียน รด.คือนักเรียน วิชาทหารนะฮะโดยผ่านทางออนไลน์เหมือนกัน เพราะเรายังไม่ทราบว่าในห้วงเวลาปี2ปีหรือ3ปีเนี่ยเจ้าโควิดมันจะหมดไป จากประเทศไทยหรือจากโลกหรือไม่ เวลามันหมดเนี่ยมันต้องหมดไปทั้งประเทศนะครับมันถึงจะไม่มาใหม่ แล้วถ้าหากว่าเราต้องการให้มีการท่องเที่ยวกันทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับ คือไปเที่ยวไหนต่อไหนได้ ก็ต้องรักษาโควิดเนี่ยทุกประเทศไม่ให้มันระบาด นะฮะ เรียกว่าให้มันหมดสิ้นไปเหมือนกับที่สมัยก่อนมันมีพวกฝีดาษพวกไข้ทรพิษอะไรอยู่พวกเนี้ย เขาก็รักษากันจนกระทั่งหายไปได้เพราะว่ามีวัคซีน เหมือนกันนะครับโควิดก็เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างนี้ในห่วงนี้เนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วนะครับ ต้องปรับใจนะฮะเป็น New Normal คือปรับใจมาสวดมนต์กันนะฮะสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำใจให้มีความสงบทำใจให้มีพลัง ที่จะต่อสู้กับสถานการณ์โควิดตรงนี้ไปได้ เราไม่ได้สู้แต่เชื้อโรคอย่างเดียวนะครับเราสู้กับความจนความยากจน ทางเศรษฐกิจ แล้วก็ปัญหาทางการเมืองทางสังคมที่มันรุมเร้าอยู่ในประเทศเราแล้วก็ในต่างประเทศด้วย บางประเทศเห็นไหมฮะก็ประเทศก็โดนยึดกลับไปอย่างเช่นอัฟกานิสถานอะไรต่างๆเนี่ย แต่ในประเทศไทยเราเนี่ยเรามีพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย มานมนานแล้วนะครับ นับตั้งแต่เป็นประเทศไทยก็ว่าได้ มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า เวลาเนี้ย พุทธศาสนาจะเสื่อมหรือจะมีเหตุปัจจัยให้พุทธศาสนาเสื่อม แต่ผมเองมั่นใจนะครับว่า ถ้าเผื่อว่าคนไทยทุกคนนะครับไม่ต้องทุกคนก็ได้ส่วนใหญ่นะครับ ยังคง ปฏิบัติตามหลักคำสอนของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เนี่ยนะ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอดกันมาอยู่เนี่ย ไม่มีใครมาทำร้ายหรือทำลายให้พระพุทธศาสนา ล่มจมลงไปได้ นะ ถ้านับย้อนหลังไปเมื่อ100 กว่าปี หลังจากที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เนี่ยนะครับศาสนาพุทธในอินเดียเนี่ย เฟื่องฟูมากนะครับ ผู้คนเข้ามาบวชกันเยอะแยะแล้วก็เกิดลาภเกิดปัจจัยให้กับพระภิกษุในช่วงนั้น ก็มาบวชกัน พอมีลาภมีปัจจัยอะไรเข้ามามากก็หลงลืมไปทำให้มีลัทธิต่างๆที่ไม่ใช่พุทธแท้นะครับ เข้ามานะ บางลัทธิบางนิกายถือว่าการเสพกามนั้น เป็นนิพพานไปด้วยซ้ำ เพราะนั้น เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำตัวเองทั้งนั้น จนกระทั่งที่สุดก็ถูกศาสนาอื่นครอบงำไป พุทธก็เงียบไปเลยนะครับช่วงนั้นเพียงแค่100 กว่าปีเองหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน จนมาถึงปีประมาณปี200 พ.ศ. 200 เศษ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ กลับเข้ามาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นใหม่ จึงเจริญก้าวหน้ามาเรื่อยและในห้วงนั้นเองที่ พระเจ้าอโศกเนี่ยส่งพระสงฆ์พระอรหันต์เข้ามาเผยแผ่ศาสนา9สายหนึ่งในนั้นก็มายังสุวรรณภูมิคือประเทศไทยเราด้วยนะครับ ก็คือพระโสณะกับพระอุตระ อีกสายหนึ่งก็ไปทางอัฟกานิสถานก็ไปนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเป็นแค่พันกว่าปีนะครับพันกว่าปีอ้าว ทีนี้เรา ล่มสลายอีกครั้งแล้วศาสนาพุทธ เพราะว่าถูกศาสนาอื่นเข้ามา ทำลาย ตอนที่มาทำลายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนั้นเราไปหนักไปทางเรียนนะหนักไปทางศึกษาการปฏิบัติย่อหย่อนลงไป นะแต่วันนี้เนี่ย เราได้ฟื้นฟูการปฏิบัติศาสนาหรือปฏิบัติธรรมขึ้นมานะครับ ทำให้วงการคณะสงฆ์หรือพระพุทธศาสนาเฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยมีประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกก็อยู่ที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ปฏิบัติกันอย่างจริงจังเป็นที่ประจักษ์นะฮะ อย่างเช่น พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านก็ได้รับรางวัลหรือว่าได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกขึ้นเพราะผลแห่งการปฏิบัติสาขาสันติภาพโลก นี่คือท่านปฏิบัติอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเชื่อมั่น นะครับว่าถ้าพวกเราชาวพุทธนี่พากัน มาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ไม่ใช่เป็น ชาวพุทธแต่เพียงในทะเบียนบ้านศาสนาพุทธไม่ล่มสลายแล้วครับ ศาสนาพุทธสอนให้ทำอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ หลวงพ่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมท่านพูดอยู่เสมอก็คือ 1. ไม่ทำบาป 2. ทำความดี 3. ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก็คือทำสมาธินี่แหละครับถ้าทำได้ตามนี้เนี่ย พุทธศาสนาจะไม่มีวันล่มสลายก็ขอฝากเอาไว้นะครับว่า เราเป็นชาวพุทธ วิธีง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับไปสวดมนต์ออนไลน์กับทางวัดเทพเจติยาจารย์ทั้งช่วงเช้าช่วงเย็น ช่วงเช้าก็เริ่มตั้งแต่ตี 5 ช่วงเย็นก็เริ่มกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จะชมทางจะเข้าไปสวดพร้อมกัน เดินจงกรมนั่งสมาธิพร้อมกันได้ 3 ช่องทางนะทาง Facebook วัดเทพเจติยาจารย์ ทาง YouTube ก็วัดเทพเจติยาจารย์ แล้วก็ที่ทาง Zoom Meeting นะครับ Zoom Meeting ก็มันจะมีรหัสอยู่ ท่านเข้าไปดูที่วัดเทพเขาจะให้รหัสเอาไว้นะครับ แล้วก็เขาจะให้ ID เอาไว้แล้วก็ให้รหัสเอาไว้ อันนั้นคือเราเข้าไปสวดในนั้นเลยนะฮะดูจากเพจของครูสมาธิศิษย์หลวงพ่อวิริยังนี้ก็ได้นะครับครับวันนี้พูดมาพอสมควรนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่า ท่านให้คำแนะนำด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองตอนนี้นะฮะขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่วงนี้นะครับ ทุกวันครับในช่วงนี้ประมาณ 7 นาฬิกาเศษๆหลังจากที่ได้ร่วมสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิกับทางวัดเทพเจติยาจารย์นำโดยคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมเสร็จผมก็จะมานั่งคุยตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจเร่งด่วน วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้า มีคำถามข้อสงสัยอย่างไร คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ